นั้นก็เพิ่มระดับมา ท่านเจ้าคณะตำบลมาก็เพิ่มระดับมาฉะนั้นแน่นอนครับ
มันนอนดีๆไม่ได้เหรอ
เกิดขึ้นเราต้องเรียนท่านผู้ชมนะครับว่า
นอนแบบไหน
ไม่แยกกันเพราะพระส่วนมีตัวชอบมีเยอะมาก เราที่ออกข่าว
นอนยังไง
มาทำลายความเลื่อมใสความเชื่อศรัทธาในพระพุทธศาสนา
อ่ะ พ่อก็จะนอน
เราต้องคัดกรองแยก
อ่ะ
เพราะว่าเป็นสีกา
อ่ะ
หรือพระที่มันอาจจะผิด
อ่ะ แล้วลูกจะนอนยังไง
นั้นคนที่หน่วยถามว่า
อ้าว
ทำไม
อยากรู้
แบบนี้ก็ยังที่ผมเรียนไปว่า
อ่ะ พ่อจะนอนนะเนี่ย อ้าว
ถ้าเปรียบเทียบ
อ่ะ แล้วเวลาลูกจะนอนอ่ะ
อายุมาก
อ่ะ นอนอย่างนี้
ไม่มีเงินไม่มีอำนาจ
อ่ะ
กับคนที่สมมตินะขออนุญาต
แล้วมันก็นอนใครนอนมันไม่ได้หรอ
บวชมานานแล้วคนนี้เริ่มใส่ศรัทธาปุ๊บก็เป็นที่มาของ คนที่อาจจะมาร่วมบริจาคเพราะความเชื่อมั่น
อ้าว แล้วยังไงต่อ
ในพระธรรมคำสอนหรือว่า ตัวของท่านเอง ก็จึงทำให้สีกาท่านนี้
มัน มันก็ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ต้องต้องเรียนว่าเป็นการเรียนรู้
มันก็ต้อง
ต่อไปก็
เบียดขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่เป็นก่อนเราก็ทำมากขึ้นแต่จะถามว่ามีความผิดปกติ
มันห่างกว่านั้นก็ไม่ได้เหรอ
นี้ต้องขึ้นอยู่กับ สภาพจิตใจของเขาเพราะบางคนอาจจะ
มันต้องใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขียว แต่รสนิยม
โอ้ย
ผมว่าไม่ถูกต้องแน่ๆและเป็นนักศึกษาของที่เกิด
ถ้าจะใกล้ขนาดนี้ก็สิงไปเลยไหม
ซึ่งแต่
ฮะ
สีกา
เข้าไปเป็นร่างเดียวกันเลยไหม
ต้องให้ชัดเจน และต้องในสถานที่
หรือยังไง เนี่ย
ไม่เป็นที่ติเขียนครับก็จะมีการพบปะ
อ่ะ ยังใกล้ไม่พอ อ่ะ
คือสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะเข้าหา
อ่ะ อ่ะ
คนใช่ครับ
ใกล้ไม่พอ ต้องใกล้กว่านี้อีก
ขึ้นอยู่ว่าคนนั้นจิตใจเข้มแข็ง
อ่ะ
มากน้อยแค่ไหนฉะนั้นถ้าเราสังเกตจาก
รู้ว่าจะนอน เนี่ยพ่อก็จะนอนเหมือนกัน
จากภาพ
อ่ะ
รูปแรกถ้าเป็น
อ่ะ หนูก็จะนอน
โอเคแน่ๆก็อย่าลืม
อ่ะ อ่ะ ดู ดูทำ อ่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ท่านก็จะ
อ่ะ พ่อก็จะนอน
ทำไม่ได้ไปพบปะทุกคน
อ่ะ ลูกก็จะนอน
เข้า
อยากจะรู้ว่า
ผ่านอะไรต่างมาก็จะมีความ
ยังไง
คนที่เคยเจอผู้คนต้องมาช่อโกงหลอกลวงแต่ละวัน
อ่ะ สรุปนอนได้ไหม
ทีนี้ต้องบอกว่าถ้าจะเป็น
สรุปนอนได้ไหม
จะเป็นความคลั่งไคล้พลัดหลงหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ
อ่ะ นอนได้ไหม อ่ะ ยังไม่ใกล้ชิดเท่าไหร่
ที่ผมเรียนพูดไปว่า เชื่อว่าด้วยความที่เขาศึกษาที่เป็นรูปแบบนี้
อืม ไม่ มันยังไม่ชิด อ่ะ
การ
อ่ะ ยังไม่ชิด
ต่อไป
ยัง
ก็เกิดการเรียนรู้ว่า
ยังไม่ชิด อ่ะ ชิดกว่านี้อีก อ่ะ ชิดกว่านี้อีกลูก อ่ะ ชิดกว่านี้อีก อ่า อ่ะ ชิดกว่านี้อีก เออ เออ โอเค หรือยัง พอใจไหมลูก พอใจไหม อ่า พอใจก็นอนทีเนี้ย
เพราะว่าต้องเสี่ยง
อ๋อ
นะครับ ผ่านเวลาเจอ
อ่ายังไม่ยังไม่พอใจครับ
ไป เดิน
นี่ครับ นี่ครับ กัดด้วยครับ เป็นไงล่ะครับ
เรื่องตื่นแต่รู้
อ่า
ก็
ไม่พอใจครับกัดเป็นไงล่ะครับ
หมายความว่า หลังข้างหน้า
อ่าจะกินหูด้วยครับ
ไม่โดนจับ
มันยังไม่ชิดพอครับ ชิดกว่านี้อีกลูก ชิดกว่านี้ เออทำไงนะ
เปรียบเทียบกับสีแดงนี้
ทำไงนะ